ลั่นพ่อแม่เกาหลีทุกขั้นตอนปฏิสนธิที่ไทย โอ้โห เปิดรายได้ หก ปีคิวเทหนุ่มเกาหลีหัวใจไทยกับเบสเป็นแฟนไหมอาจารย์อุ๋ยถึงกับทักคิวเทซิมหนุ่มเกาหลีคิวเทเอปป้าที่เกิดและเติบโตในประเทศไทยและเป็นยูทูบเบอร์ดัง มาออกรายการคุยแหลกแดกดึกคิวเทเผยติดตลกว่าพ่อแม่เป็นเกาหลี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มาผสมที่ไทย ใช้อากาศที่นี่ผสมที่ไทยเลยคนอื่นย้ายมาอยู่ไทยแต่ผมเกิดที่ไทยขั้นตอนทุกอย่าง made in Thailand ทำ YouTube ตั้งแต่อายุ สิบแปด อยู่มัธยมถือกล้องลุยเลยไปถ่ายม.กรุงเทพแล้วเขาเรียกไปเรียนให้ทุนเรียนแต่เรียนไม่จบมาทำ YouTube ตั้งใจทำให้สุดเราเปลี่ยนมาจดบริษัททำ YouTube ทุกวันนี้เงินได้จาก YouTube YouTube หลักๆเลยทำมาหกปีแล้วแจ็คแฟนฉันถามว่าพี่เบียร์บอกมีเกือบหนึ่งร้อยล้านคิวเทตอบว่าผมเหรอพี่เบียร์มั่วแจ็คบ้านด้วยห้าสิบล้านก็อาจจะถึงจริงๆไม่ได้ดูรายได้ทั้งหมดว่าได้เท่าไหร่แต่หมายถึงหกปีทั้งหมดก็น่าจะถึงมดดำกูอยู่แกรมมี่แทบตายกูยังไม่ได้ถึงสิบล้านเลยแจ็คบอกว่า YouTube ลูกค้าเข้าตลอดไงคิวเทยอมรับว่าทำมานานด้วยถามว่าอาชีพ YouTube เบอร์เลยทุกวันนี้ดูแลตัวเองได้เลยคิวเทกล่าวว่าก็ส่งเงินให้ที่บ้านอะไรอย่างนี้แต่จริงๆพ่อแม่ผมก็ไม่ได้ยากจนเขาก็ไม่อยากได้ให้ไปเขาก็ตีกลับส่วนใหญ่ขณะที่เบสโทรเข้ามากลางรายการแจ็คถามว่าคิวเทซื้อทีวีให้คุณเป็นแฟนกันจริงไหมทำไมต้องซื้อทีวีให้คิวเทตอบว่าเห็นใจเขาเห็นเบสบ่นบ่อยทีวีหายเบสคิวเทน่ารักถามว่าเป็นแฟนกันอยู่หรือเปล่าชอบเขาหรือเปล่าเบสยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันพร้อมถามอาจารย์อุ๋ยหมอดูประจำตัวมดดำคชาภาว่าคิวเทเนื้อคู่หนูหรือเปล่าถามเองเขินเองกรี๊ดกันทั้งรายการขณะที่มดดำถามคิวเทชอบปะอาจารย์อุ๋ยตอบขึ้นมาแทนว่าชอบทำเอามดดำประกาศลั่นเดี๋ยวแม่จัดการให้คิวเทอยากเป็นแฟนเบสไหม แต่คิวเทรีบบอกว่าไม่ไม่ครับเบสเขาดีหมดสนิทกันนานแล้วเป็นเพื่อนกันมดดำถามเบสแกชอบคิวเทไหมเบสยืนยันชอบแบบเพื่อนกันมดดำอยากได้คิวเทเป็นแฟนไหมอย่าแอ๊บเป็นเพื่อนกันดีแล้วเพราะถ้าเลิกกันหนูเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้ถ้าฉันจับเธอสองคนมาจีบกันละเบสตอบว่าบอกคิวเทแล้วอายุสามสิบค่อยมาจีบตอนนี้คิวเทอายุยี่สิบสี่